ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Toyota Vigo นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันห้า ครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ตัวท็อปสุด เครื่อง common rail เทอร์โบนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับตัวนี้ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเช่นเคยนะครับ เป็นรถบ้านผู้หญิงใช้งานครับ ใช้งานรักษามากครับ สีสวยรอบคันนะครับ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องทำแล้วนะครับ สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน ข้างหลังมีเคลลี่บอยนะครับ ไม่มีแอร์นะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ รถเดิมๆนะครับ ท้ายไม่เคยโดนชนนะครับ ซอกตะเข็บเดิมทุกจุดนะครับ ภายในสีครีมสวยนะครับ ไม่มีชำรุดนะครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ วิทยุเดิมติดรถอยู่ครบหมดครับผม เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เป็นหุ้มหนังไว้นะครับ ภายในสวยมากครับ เป็นตัว smart cab นะครับ เปิด cab ไม่ได้นะครับตัวนี้ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เครื่องดีมากครับคันนี้ ขับทางไกลสบายใจหายห่วงครับ ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับ เครื่องเดิมๆครับ ไม่เคยเปิดทำมาก่อน คันหน้าเดิมครับ ตัวเลขเดิมอยู่ครบหมดนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบ น็อตไม่เคยขยับนะครับคันนี้ เพจเดิมครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยครับ การันตีว่ารถคันนี้ไม่เคยชนมาเด็ดขาดครับ เครื่องแห้งๆครับ ไม่หยดไม่เยิ้ม ห้องเครื่องไม่โทรมนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับคันนี้ ซื้อไปใช้งานได้เลย ภาษี หกสิบแปด นะครับ ปี หกแปด เลยครับ เล่มพร้อมโอนครับ ชุดโอนครบหมดครับผม ซื้อไปวิ่งเข้าขนส่งโอนได้ทันทีครับ เครื่องแน่นมากครับ ไม่มีไอไม่มีพ่นครับ ท่านใดหาซื้อใช้งานนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยครับ ไม่ผมไม่ต้องซ่อมแล้วครับ ลองมาชมตัวจริงได้นะครับ มาทดลองขับได้เลย ทรงสวยนะครับคันนี้ ท่านใดนะครับ หาใช้งานอยู่นะครับ มาชมตัวจริงได้เลยนะครับ แถวบางกรวยศาลากลางนะครับ เป็นเขตติดต่อกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับ สนใจยังไงโทรสอบถามกันก่อนได้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ